ก่อนนะ
ครูคือล่ำเก่งแท้
อุ้ยครูมักล้ำจ้า <laughs> ครูมักม่วนจ้า
มักม่วนมักฟ้อนมักล่ำ
แมนมักอยู่หน้าฮ้านจ้า
อีหลี
นั่งเบิ่งซื่อๆบ่ได้พร้อมเด้
บ่
อุ้ยสวยมากเลย อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย
โหฝั่งนู้นเขา strong มากเลย today teacher strong นะคะ ไม่ใช่ teacher แอนนาแต่เป็น teacher strong
อุ้ยนักเรียนทำครูตกปาด ปาดนักเรียน อุ้ยนักเรียนเอาไปเลยคนละ1,000คะแนน
เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนๆเรามารวมแก๊งกันไปประท้วงคุณครูกันดีกว่า คุณครูสั่งการบ้านเยอะเกินไปอ่ะ
มากุหลาบแดงบ่
กุหลาบแดง
คือลงไว้แถมือนี่เฝ้านอนบ่
อุ้ยไหลตั้งแต่ อัน6 โมงแรกทุ่มหนึ่งอ่ะ
โอ้คือโอ้ขึ้นไว้
แม่นขึ้นเร็วขึ้นไว
แล้วก็ไปนอนอ๋อพลังถั่วงอกมาแล้ว
ขึ้นไว คุณครูก็รู้จักเหรอเนี่ยคุณครูก็รู้จักเหรอเนี่ยพลังถั่วงอกเฮ้ยชื่อเสียงของพลังถั่วงอกมันโด่งดังเหรอเนี่ย
พลังถั่วงอกได้กำเนิดแล้วค่ะ
ชื่อเสียงของพลังถั่วงอกมันโด่งดังเหรอเนี่ยทุกคนพลังถั่วงอกไป
จริงๆน้อยไปนะเนี่ยถั่วงอกอะ
3 วินาทีสุดท้าย อะไรนะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะอย่าลืมถั่วงอกให้ด้วยนะ ขอหนึ่งต้นนะคะ
คุณก็อยากได้พลังถั่วงอกพลังถั่วงอก
พี่ไอ โซ มีหอดได้นะฮะ ทำดง <laughs> เคยฟังเพลงนี้เปล่า
ต้องรอจังหวะโจะจึงมา
ขอฝากให้เจ้า ที่ขอฝากให้เจ้า
ให้เจ้า
คือเก่งแท้
มาแล้วทุกคน booster พลังถั่วงอก15 วินาทีสุดท้ายมาแล้วเรามีค้อนเรามีค้อนปุ๊บเป้งปุ๊บเป้งปุ๊บเป้งอ๋อไม่ใช่
อย่านะ
booster แต่มันเป็นค้อนปุ๊บเป้ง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 ก่อนเราจะไปนอนนะคะ
บินที่สี่ขอ นะคะ ขอวินที่สี่
ก่อนเราจะไปอาบน้ำนะคะ
ขอวินที่สี่
วันนี้เราต้องสระผมนะคะ booster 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 เก่งมากๆ
นักเรียน อุ้ยเดี๋ยวขอบคุณก่อนนะคะ
ขอบคุณก่อนนะคะ
ขอบคุณเด็กชายพี่โดนัทค่ะอ้าว วันวาเลนไท
วาเลนไท
น์
น์ ของขวัญจากใจคุณมอบให้เธอ
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จะขอบคุณตอนไหนเดี๋ยวขอบคุณ
กุหลาบแดงเงินนี้จะขอบคุณแต่ก็หมอลำมา ขอบคุณก่อนนะคะ
ขอบคุณเด็กชายพี่โดนัทนะคะขอบคุณเด็กชายพี่อาร์ตใช่ไหมคะขอบคุณเด็กชายพี่ซูดเด็กชายพี่โจอี้เด็กชายพี่ ESP
กุหลาบแดงขอบคุณก่อนนะคะ คุณพี่อินดี้ขอบคุณค่ะคุณพี่นิกขอบคุณค่ะคุณพี่
เด็กหญิงพี่อุ๊บเด็กหญิงพี่โซนี่เด็กชายพี่อู๋เด็กหญิงพี่หญิงนะคะแล้วก็เด็กชายพี่ขวัญนะคะ
ลินโตขอบคุณค่ะคุณพี่หญิงขอบคุณค่ะคุณพี่สิงห์ขนองนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ อิ๋วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนักเรียนที่จะเก็บวินให้ครู
คุณพี่ ตุ๊กเล็ก ตัวเล็กคุณพี่ตัวเล็กขอบคุณค่ะคุณพี่เอกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนักเรียนที่จะเก็บวินให้ครู100วินค่ะ
วิเขามี passion เหรอ win 100 win อีกคนแล้วทุกคน
ไม่ อำนักเรียนเฉยๆค่ะ
พี่แอนน่ารู้ไหมเพื่อนหนูอ่ะจินนี่อ่ะตอนเนี้ยเขามีประมาณ60กว่า win อ่ะ
เหรอ
ใช่
รักษามายังไงอ่ะ
ใช่คือแบบเขา strong มาก
อูรักษามาได้เก่งมาก
จริง60กว่า win อ่ะคิดดู เขาบอกว่าเขามีเป้าหมายก็คือ99 win
99วิน
อืม
เราก็มีเป้าหมายเหมือนกัน
เท่าไหร่
900วิน
โอ้
เล่นยังไงอ่ะ
หนูหรือว่าหนูควรจะเริ่มตั้งเป้าหมายก่อนไหม
แล้วไม่ PK กับใครเลยนะ
ใคร10 win ใคร10 win ก่อนชนะ
อ่า
ไม่เป็นไรเรามีพลังถั่วงอก
มันมีพลังถั่วงอกจริง
ขนาดเรามีพลังถั่วงอกนะเนี่ย
ใช่แล้ว
เรายังแพ้
ขอด้วยนะอย่าลืมให้นะต้นหนึ่ง
ได้ค่ะ
เอาต้นที่โตๆหน่อย
โตเท่ากันโตเท่าเนี้ยโตได้สุดแค่เนี้ย
โอ้ อุ้ยน่ารักเนอะ มีอีกไหม
มันบ่มีหลายแต่ว่า แบ่งให้ได้เพราะว่า
มีกับแก่บอ
อุ้ยกับแก่มือนันเด้
เอามาติดหัวไว้
เดี๋ยวขอหา เอ้ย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 ได้เด้
ขี้เกียจก็ได้ขี้เกียจ
กับแก่ได้กับแก่
กับแก่ขี้เกียจนี่มาติดหัว
กับแก่มือนันเด้มือนันที่อัน ที่อ้ายอันนั้นนะแล้วเอามาเล่นนะ
อืมอายอันนั้นน่ะ
เอออ้ายอันนั้นเอามาเล่นน่ะ ได้ได้ได้ตัวนั้นน่ะ
ได้อยู่อันนั้นเอาไปใส่กิ๊บไปติดกาวใส่กิ๊บนะแม่
แมน
ไปติดหัวไว้
อันมีคนถามว่าเอาแหย่บอคุณครู
เอาแหย่มาติดหัวบ่
ตลกตลกนะผู้บ่าวชวนผู้สาวไปกินแหย่
รถ
นักเรียนชวนครูไปกินแหย่
ไปบ่ ให้ไปจับพร้อมเด้บ่แม่นว่า
ให้ไปตะครุบเดี๋ยวไหมตะครุบกบตะกิมคือตะครุบ
ให้ไปตะครุบน้ำโอ้
ตลกมากเลยอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยขั้นตอนแรกเลยคือตะครุบ
โมเมนมาหามาให้กินได้ไอ้ไหนบอกว่า อันเดี๋ยวพี่จะ ให้น้ำเพิ่นว่าเพิ่นสิให้น้ำเพิ่นบ่ขุดเพิ่นสิให้น้ำแล้วก็ให้อันผู้สาวตะกรุบปุ๊บตะกรุบปุ๊บ รู้แย่ ตลกตลก แล้วก็ว่าปาไปกินแย่
ให้ไปตะครุบแหย่เสย โอ
ผู้ใด้ไม่บ่ผ่านบ่ผ่าน ใช่อันนี้บ่ผ่านจีบสาวบ่ผ่านเนาะ
ให้ไปตะครุบแหย่เนาะโอ
อืม้ บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านเลยอันนี้
ต้องคุงคิงต้องไปน้ำเอาแนวจับ เขาเจ้าเอาใส่หยังหื้อแย่น่ะ
จำหยัง
ไม่เคยไปจับ
จะเคยเห็นเคยเบิ่งอันรายการอันหนึงเขาเอาแหวาน
โอ้แฮวานมันคือสิแล่นไวเนาะ
แม่น อืม มันลางเทื่อมันก็ มันสิมักแล่นเข้าไปทางรก
เออเข้าป่าเข้าดงบ่
ๆอืมอันนี้เบิ่งในคลิปอัน เซียนหรั่ง ก็เลยว่าอ้าวมันแล่นเร็วอีหลีแบบขนาดกล้องยัง stop บ่ทันน่ะแหม
หืม
มันเร็วอีหลี สงสัยเราก็เลยว่าให้ผู้สาวไปตะครุบแห เดี๋ยวพี่จะให้น้ำให้น้ำแล้วก็
โอ้ ให้
แม่นเดี๋ยวพี่จะให้น้ำแล้วก็อัน ให้แอนน่าตะครุบ <laughs> ไม่ผ่านเลยอ่ะ แล้วหนูแล้วทีนี้อะไรรู้ป่ะคือมันมีคนแบบตัดคลิปย้อนหลังมาเยอะมากๆอ่ะ
อ่าแล้วผูกแก่บ่
แล้วก็ขำ พาไปตะครุบแย่
เฮ็ดนากินแย่พร้อม
อืม
โอ้ โอ้ เล็บหลุด
เอา เอา อยู่ซื่อๆก็เล็บหลุด
งาม
เอาหลุดจากไหน
<laughs> อีหลี อีหลีเอาขึ้นมาบ่ได้เขิน อันหลุดแล้วแหม
เอา
เล็บหลุดแหม
เล็บหยัง
เล็บอีหลีเลยเล็บหลุดเบิดเล็บเลย
เหรอ
แม่น แม่นอีหลี
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
มันหลุดแล้วบ่อยากอาย
วันที่ 16
นิ้วโป้แหมนิ้วโป้ มันซ้ำมันซ้ำทางในน่ะแหม
ติ๊ เอา
เนี่ยมันซ้ำบัดนี้แล้วมันก็เป็นเล็บมันก็หลุดบัดนี้น่ะ
เอา
บ่มีเล็บแล้วแหม
เอาไป เอา
อีหลี
ขอเบิ่งแหน่วันที่16
ว้า เฮ็ดจั่งใดอะใส่เกิบได้บ่บัดนี้
เอาก็สิได้แต่ใส่เกือบแตะ
โอ้
โอ้
เรียบร้อยเลยบ่มีเล็บ
เจ็บบ่
อุ๊ยแต่ย้านแหมย้านแหม อุ๊ยย้านอุ๊ยบ่มักเลย
เอา ยังบ่ทันได้จับแหย่กะลิบเล็บหลุดแล้ว
บ่มัก เล็บหลุดก่อนแล้ว
เอ้า
แต่คู่บ่ได้แล้วต้องให้น้ำแล้วเปลี่ยนกัน
คือเป็นจั่งซี้ หมดแผงเลยบ่หมดอัน
เบิดเลย เบิดเล็บเลย
หมดสนเลย
เบิดเลย
อ้าว
อีหลีเอาให้เบิ่งบ่ได้มัน
มันเลือดบ่ออกบ่
บ่มันเลือดบ่ออกแต่ว่ามันหลุดนะ
เอ้า
มันจะหลุดมันเขาฮ้องว่าจั่งใดมันเป็นโดนแล้วเดะมันซ้ำแต่โดนแล้วมันหากะหลุดนี่ตั้งแต่สงกรานต์น่ะ
เอ้า ป๊าด เอ้า
แม่น
งงเลยเล็บหลุดเสย
อีหลี อุ๊ยย้านบ่กล้าแนมอุ๊ย
มันเอาเล็บมาดูหน่อย
อุ๊ย อุ๊ยเล็บให้ดูนิดเดียวนะปึ๊บ
โอ้บ่เห็นเลย
มันแบบเขินบ่ได้บ่ได้
อายเขาเด้ รักอายหมู่บ่คุณครู
อู้ เว้ยบ่มักอีหยังซ้ำๆแหมเป็นบ่
เอา <laughs> ตลกเด้
มันซ้ำแล้วมันบ่มักแหมมันเคยถูกอันนั้นไหมเคยถูกประตูรถหนีบไหม
อ่า
ที่เป็นลมเสยแหมมันซ้ำ
นี่อันนี้เคยนิ้วอันนี้ไหมนิ้วขาดมองอันนี้ปลายนิ้วเห็นไหม ไปอันล่างของน้ำแล้วมันมีแบบอันนึงมันเป็นกระเบื้องมันปาดมันบอกชึก นิ้วขาดขาดมองอันนี้แม่ปลายมันขาดปุ๊บแล้วแบบ คือ ตอนนั้นนะแบบความคิดคือแบบมันไปแล้วมันไปแล้ว แล้ววันนี้ก็เลยบอกหมอว่าคุณหมอขอแบบเย็บได้บ่
แม่บอก
เอ้า จะเบิ่งเอาหมองเล็บหมองนี่แม้มันเหี่ยไปครึ่งนึงจังซี่ ปุ๊บแมันบ่เนื้อก็ไปนะแม่เนื้อหมองนี้ก็ไป
อืม อ่า
ก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมอคะ เย็บให้หนูได้ไหมคะคือตอนนั้นก็คืออันเอาน้ำแข็งประคบไว้ แล้วก็จับมันติดไว้ว่าเพื่อมันสิติดเพื่อเส้นเลือดมันติดนะแม่ไปหอ
อืม
อันพ่อลงรถไปอันคนเข็นรถกันมาเป็นอะไรมาคะเป็นอะไรนิ้วขาดค่ะจะเป็นลม
เอ้ย
ก็คือซีดมากเลยบอกไหนไหนไหน นี่ค่ะนิ้วหนูขาดนิ้วหนูขาดแล้ว
แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันกลับมาปกติจั่งใด
เอ้า บอกคุณหมอว่าคุณหมอคะคุณหมอเฮ็ดจังไดคุณบอกมาอันเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็แบะออกแอะก็เลยบอกไม่ได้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 คุณหมอเย็บให้หนูเลยค่ะหนูไม่อยากตัด ต้องตัดหมอว่าต้องตัด บัดนี้ต้องตัดเลยเหรอคะแล้วมันจะเกิดไหม อาจจะไม่เกิด
หมอกับตัวบ่หรือจั่งใด
เอ้า มันก็เหี่ยไปหลายเด้ แต่เพิ่นว่ามันสิบ่เกิดมันก็สิเดี๋ยวเล็บมันก็มาบังคุณหมอว่าเดี๋ยวเนื้อเล็บตรงนี้มันก็มาบังแต่เนื้อตรงนี้อาจจะไม่มาละก็ได้ เอ้า
เอา
สิเป็นสาวนิวด้วย
เอา
ตอนนั้น
หมอแกล้งบ่
ก็คือลาเรียน ลาเรียนอาจารย์มหาลัยอาจารย์คะ หนูนิ้วขาด <laughs> หนูไปไม่ได้เอ้ยพิมพ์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 ไปขอลาอาจารย์ กับใบรับรองเพื่อนถามว่าอ้าวทำไมคงคิงไม่มาเรียนปกติจะไปเรียนตลอด
อืม
นิ้วขาดบอกเพื่อนฮะนิ้วขาดยังไงเพื่อนกลัวมากพอไปถึงก็หมอพันใหญ่มากเลยนะตอนตัดว่าพื้นตอนตัดอื้อหือ เพื่อนไม่มียาชาเปิดเซ็ตทำแผลมาแล้วก็ให้เราเดนิ้วไปจังซี่
เอ้ย
ให้ทำอย่างนี้แล้วก็วางบนตะแกรงตะแกรงทำแผล แล้วก็เปิดเซ็ตมาเอากรรไกร
อืม
แฉบแฉบ เพื่อนก็ปึ๊บ ราดเทน้ำเกลือ
อืม
เทน้ำเกลือล้างปูดตัดจับ
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
นิ้วอยู่เงี้ย
บ่มักแมวบ่มักอันนี้เลย
อยู่เงี้ย แต่ ความโชคดีคือตอนแรกใช่ไหมตอนแรกอะนิ้วอะมันจะไม่ได้สวยขนาดนี้นิ้วมันจะมีความแบบเนื้อเอียงๆใช่ป่ะ
อืม
แล้วหลังจากที่ไปทำแผลทำนู่นทำนี่มา นิ้วมันโป่งเนื้อมันโป่งงามกว่าเก่าแหม
เอองามกว่าเก่า ดีกว่าเก่า
แล้ว แล้วงามกว่าเก่าก็เลยว่าเอ้า มันก็งามตัวนี่แบบว่า มันขึ้นใหม่นะแม่เนื้อมันขึ้นใหม่ปกติมันรู้สึกว่านิ้วมันสิเอียงๆเบี้ยวๆแม่นบ่แต่พอนี่เอ้ามันก็เต็มดีเด้
อ๋อ
แต่ว่าความรู้สึกมันยังแบบซ่าๆอยู่ตอนนี้มันก็ยังแบบเวลาถือก็สิแบบกระตุกอยู่ แต่ว่ามันก็งามกว่าเก่าฉะนั้นเล็บอันเนี้ย
อืม
เดี๋ยวมันสิงามกว่าเก่า
อ๋อมันสิงามกว่าเก่า
อืม
แต่ตอนนี้บ่งามเลยบ่ได้เลย ย่างได้บ่นี่บ่มีเล็บแหม <laughs> บ่มีเล็บย่างบ่ได้แล้ว แปลหน่อยครับ
เอ้าบัดนี้ก็สิใส่เกิบแบบเกิบซุปบ่ได้
แม่นใส่เกือบสูบบ่ได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
หรือต้องเอาหยังมาดามพันไว้บ่มันจังแบบเล็บโป่งใหม่มันจังบ่เบี้ยวบ่หยัง
ไปหาหมอบ่
เอ้า <laughs>
อ้อหรือต้องไปหาหมอแล้วไปถามหมอว่าเฮ็ดจั่งใดดีหมอ
อ้าวแล้วหนังมันแห้งบ่
มันแห้ง
เอ้าก็บ่เจ็บปานใดเด้อ
บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บเจ็บน้อยเดียวเลย
อ้าวแล้วถ้าสมมุติ อ๋อแต่คิดว่า ถ้ามันโป่งใหม่มันสิติดบ่
นั่นแหล้วอุ๊ยคือเว้าให้คิดหลายแท้
บ่มันสิติดเนื้อไหลออกมาบ่
อุ๊ยบ่เคยเป็นเลยในชีวิตนี้ครั้งแรกเลยแหม
เอ้า
เดี๋ยวมันก็งามแหละ
เดี๋ยวมันก็งามเดี๋ยววัน16วันที่16ซอยเบิ่งให้
<laughs> บ่เป็นหยังอยากอายจ้า
บ่ให้เบิ่ง อยากอายจ้า
อ๋อ
ขอให้ คุณครูเซาเซาให้เล็บโป่งเร็วๆให้เล็บโป่งเร็วๆ
คำอวยพรใหม่
คำอวยพรใหม่ขอให้คุณครูเล็บโป่งเร็ว
โอ้ขอบคุณหลายๆจ้าขอให้เล็บโป่ง
ๆขอให้เล็บโป่งเล็บโป่ง
ขอให้เล็บโป่งไวๆเด้อนี่ล่ะคำอวยพรใหม่
พี่แอนน่าไปแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะอย่าลืมถั่วงอก
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
พลังถั่วงอก
ทุกคน อย่าอุ้ย ครูคนหนองคายจ้า ครูย้านแหม อุ๊ย เดี๋ยวขอถ่ายส่งให้พี่บีดูก่อน แป๊บนึงนะคะ เฮ้ย มันคือบ่สว่าง อู้บ่มักกล้อง บ่มักกล้องอันนี้แหม อ้าว อีสานยาวเลย ไม่ชอบกล้องอันนี้เลยค่ะ รูปมันไม่ มันน่ากลัวเกินอะ อีน่าเกลียดจัง ไม่ชอบเลย สวัสดีค่ะ ไม่โชว์ใครจะโชว์คะ โชว์ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เคยเป็นเราเล่นบาสแล้วเล็บมันช้ำพอกระแทกรองเท้า อ๋อ เดี๋ยวเล็บก็จะค่อยๆงอกเป็นปกติ อันนี้แอนน่าก็น่าจะเป็นเพราะว่าใส่รองเท้าค่ะ ใส่รองเท้าแล้วมันแบบเล็บไปชนชนชน ซื้อต่อเล็บครับ วันนี้ครูสวยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับ ใช้เวลาหน่อยแล้วทำงานยังไงเนาะแบบนี้เนาะ รองเท้าผิดครูไม่ผิด เนี่ยแหละค่ะ มันก็เหมือนความรักแหละค่ะ มันก็เหมือนความรัก ถ้าใส่รองเท้าที่มันถูกคู่ มันก็จะใช่ แต่ถ้าใส่ไม่ถูก มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราเจ็บ <laughs> ไม่ได้เป็นเรื่องความรักเลยเอาเรื่อง กว่าจะคมงมตั้งนาน แมนครับครูเกิบนั่นแหละพีทแมนอีหลี คือมุกแมนบ่นี่ครูค่อนข้างที่จะแพรวพราวค่ะ <laughs> บาดใจเลยครับครู บาดใจหลายเด้นะ อย่ามีน้ำตาเลยนะคะ เจ็บที่เท้าดีกว่าเจ็บที่ใจครับครู จริงค่ะ ถึงผมไม่ใส่รองเท้าแต่ผมใส่ใจนะครับ นี่ เล็บหลุดเจ็บไม่เท่าเขาไม่รัก รอบหน้าซื้อมา อ๋อกัดก่อนใช่ไหมคะ อยากดูผลงานละครรอก่อนนะคะ รอหน่อยนะคะ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้เรานั่งคุยกันชิลๆ น่าจะเต้นหลายอีหลีแหละ แม่ครับกันมันก่อน หืม พี่แอนน่าอายุเท่าไหร่คะ27ค่ะ คนเมื่อวานดีดๆเขาพักผ่อนอยู่ค่ะ เขาพักผ่อนอยู่ตอนนี้เหลือแค่คนนิ่งๆ